การเรียนรู้เรื่องของพระเจ้าผ่านเพลงนมัสการเท่านั้นโดยไม่ต้องอ่านพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ทั้งสองอย่างล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ในการร้องเพลงนมัสการพระเจ้าหรือแม้กระทั่งแค่อ่านเนื้อเพลงนมัสการพระเจ้าก็หลายต่อหลายเพลงก็เป็นประโยชน์หนุนจิตชูใจเรา ขณะเดียวกันการอ่านพระคัมภีร์ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเป็นอาหารฝ่ายวิญญาณที่ทำให้เราเจริญเติบโตขึ้นเราคงไม่สามารถบอกได้ว่าเนื่องจากน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเรากินน้ำก็ดีมากแล้วดังนั้นเราก็เลยไม่ต้องกินอาหารอื่นๆอาจจะไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยไม่ได้มาเปรียบว่าการนมัสการสำคัญเท่ากับน้ำนะครับแต่ว่าแค่บอกว่าเอามันดีทั้งทั้งสองอย่างอ่ะแล้วก็ไม่ควรขาดอย่างหนึ่งอย่างใดในการดำเนินชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ดีเพลงนมัสการหลายต่อหลายเพลงเป็นเพลงที่ดีมีประโยชน์มากในช่วงสมัยก่อนและหลายสิบปีก่อนเวลาผมท้อใจนอกจากอ่านพระคัมภีร์นะผมทำอย่างหนึ่งบางทีอ่านพระคัมภีร์ก็ อ๋อตอนนั้น รู้สึกว่าอ่านไม่ไหวไม่อยากอ่านก็ไปเปิดเพลงบทเพลงชีวิตคริสเตียนมาอ่านไม่ได้ร้อง ไม่มีแรงร้องก็อ่านอ่านก็ได้รับคำหนุนใจ แต่อย่างไรก็ดีเพลงนมัสการเนี่ยเป็นการแต่งโดยโดยที่มนุษย์เป็นผู้แต่งใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนที่เป็นการดลใจจากพระเจ้าและอันไหนไม่ไม่เป็นดังนั้นเนื้อหาในเพลงนมัสการเราไม่สามารถมาแทนที่ความจริงในพระคัมภีร์ได้เพราะว่าความจริงในพระคัมภีร์ทุกตอนทุกข้อเรารู้และมั่นใจว่าเป็นการดลใจจากพระเจ้าและถูกต้องที่สุดดังนั้นเราควรจะยึดมั่นในการทำความเข้าใจเรื่องของพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ส่วนการศึกษาผ่านเนื้อเพลงนมัสการควรจะเป็นส่วนเสริมมากกว่าเพราะว่าหลายครั้งผมก็พบว่าหลายเพลงในปัจจุบันคนแต่งเนี่ยเขาก็รักพระเจ้าเนาะเขาก็อยากจะเทิดทูนพระเจ้าแต่เนื่องจากความรู้ความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าเขาอาจจะไม่ครอบคลุมในด้านนั้นบางอย่างก็เลยพอแต่งออกมาแล้วมันมันไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยมันไม่ไม่เหมาะสมก็มีอยู่มากทีเดียวอย่างบางที บางเพลงเนี่ยอธิษฐานว่าโอ้ขอให้ให้พระเจ้าลงมาสถิตอยู่กับฉันซึ่งพระองค์ก็สถิตอยู่แล้วอันเนี้ยก็ไม่ต้องขอก็ได้พระองค์สถิตอยู่แล้วทำไมต้องขอด้วยขอแสดงว่ารู้สึกว่าพระองค์ไม่ได้สถิตอยู่ด้วยแต่จริงๆพระเจ้าสถิตแต่จริงๆเนื้อหาของผู้แต่งอาจจะหมายถึงว่าเป็นท่าทีแสดงความปรารถนาว่าโอ้ฉันอยากเหลือเกินอยากให้พระเจ้าสถิตใช่มันช่างเป็นสิ่งที่ดีเหลือเกินฉันอยากให้พระเจ้าสถิตอันนั้นก็เป็นความหมายที่ถูกต้องแต่บางทีพอไปนำไปร้องอันนี้คนจะเข้าใจผิดอีกแบบนึงอ๋อแสดงว่าตอนนี้พระวิญญาณออกไปแล้วนั้นขอพระวิญญาณกลับมาสถิตอะไรเงี้ยอาจจะเข้าใจผิดได้เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับคือคนแต่งก็แต่งถูกหรอกแต่ว่าพอด้วยความเป็นทำนองเพลงนะเขาอาจจะเข้าใจผิดสำหรับเมื่อคนเอานำไปร้องก็เป็นไปได้อย่างไรก็ดีพระวจนะของพระเจ้าเป็นแหล่งข้อมูลสำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตคริสเตียนในการรู้จักกับพระเจ้าดังนั้นให้เราเรียนรู้จักพระเจ้าผ่านพระคำของพระเจ้าส่วนอย่างอื่นๆเนี่ยก็ให้เป็นบทเสริมเช่นวรรณกรรมคริสเตียนหรือเนื้อเพลงนมัสการพระเจ้าหรือสิ่งอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพระเจ้าก็เป็นองค์ประกอบเสริมเป็นน้ำจิ้มเป็นเครื่องปรุงรสเพิ่มเติมในการที่เราจะรู้จักกับพระเจ้านั่นจะเหมาะสมกว่าดังนั้นต้องอ่านพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็เป็นการดีที่จะนมัสการพระเจ้าแล้วก็เรียนรู้จากเนื้อหาในเพลงเหล่านั้นซึ่งบางอย่างก็ถูกและบางอย่างอาจจะไม่ถูกนักก็มีด้วยก็ใช้พระคำของพระเจ้ากลั่นกรองแล้วก็ไตร่ตรองดูว่าอันไหนสอดคล้องพระคำของพระเจ้าก็ถูกต้องอันไหนอาจจะไม่สอดคล้องอาจจะต้องไปพูดคุยกับผู้รู้หรืออาจารย์บางท่านเพื่อให้คำแนะนำว่าเออประเด็นนี้มันถูกหรือไม่ถูกเราก็อาจจะเข้าใจมากขึ้นแต่งั้นนมัสการดีเลยนะครับเป็นประโยชน์มากแต่ไม่ควรละเลยการอ่านพระคำของพระเจ้าครับ